วัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่านในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่8กันต่อเป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่สองในเรื่องกัปปิละมัชฉะขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้า3เริ่มตั้งแต่เตกาลังกัตวาเทวโเกีนิพัตจิงสุเป็นต้นไป เตโจราขึ้นมานะครับอันว่าโจรทั้งหลายเหล่านั้นกัตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละนิพพัตติงสุบังเกิดแล้วเทวโลกเกในเทวโลกโจระเชตโกอันว่าโจรผู้เจริญที่สุดเชตกะเทวปุตโตเป็นเทพพบุตรผู้เจริญที่สุดอโหสิได้เป็นแล้วเตเทวปุตตาขึ้นมานะครับอันว่าเทพพบุตรทั้งหลายเหล่านั้นสังสาริตวา ท่องเที่ยวไปแล้วเทวโลกีในเทวโลกพุทธันตรังสิ้นพุทธันดรเอกังหนึ่งอนุโลมัปฏิโลมะวะเสนะ ด้วยสามารถแห่งอันอนุโลมและอันปฏิโลมนิพพัตติงสุบังเกิดแล้วเกวตะคาเมในบ้านของชาวประมงปัญจคุลสเตมีร้อยแห่งตระกูลห้าเป็นประมาณคือประมาณห้าร้อยตระกูลสาวัตถีนัคระทวาเรใกล้ประตูแห่งเมืองชื่อว่าสาวัตถีอิมัสมิงพุทธุปาเทในการเป็นที่เสด็จอุบัติแห่งพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ เทธกะเทวปุดโตอันว่าเทพบุตรผู้เจริญที่สุดคันหิถือเอาแล้วปฏิสันทิงซึ่งปฏิสนธิเคเหนในเรือนเกวตะเชธกัสสะของชาวประมงผู้เจริญที่สุดอิตเรเทวปุตตาอันว่าเทพบุตรทั้งหลายเหล่านอกนี้ ทันหิงสุขึ้นมานะครับถือเอาแล้วปฏิสนทิงซึ่งปฏิสนธิเคเหสุในเรือนทั้งหลายอิตเรสุเหล่านอกนี้ปฏิสันทิกขานางจะ อันว่าอันถือเอาซึ่งปฏิสนธิด้วยมาตุก,กุจิโตนิกคมนังจะอันว่าอันออกจากท้องของมันดาด้วยเตสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้นอโหสิได้มีแล้วเอกทิเวเสเอวะในวันเดียวกันนั่นเทียวเอวัง ด้วยประการฉนีเกวตะเชตโกอ่านว่าชาวประมงผู้เจริญที่สุดจินเตตาวาขึ้นมานะครับจินเตตาวาคิดแล้วว่าภารกาอ่านว่าเด็กทั้งหลายอันเยปิแม้เหล่าอื่นอิมัสมิงคาเมในบ้านนี้ ชาตาผู้เกิดแล้วอัจชะในวันนี้อัตินุขโขมีอยู่หรือหนอแลอิติดังนี้ปุคลังยังบุคคลปริเยสาเปตวาให้เสวงหาแล้วสุตตวาฟังแล้วเตสังชาตะภาวังซึ่งความที่แห่งเด็กทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้เกิดแล้วปุคลังยังบุคคล ทาเปสิให้ให้แล้วโปสาวนิกังซึ่งทรัพย์อันเป็นค่าแห่งการเลี้ยงดูเตสังทรารกานางแก่เด็กทั้งหลายเหล่านั้นจินตเนนะขึ้นมานครับด้วยความคิดว่าเอเตทารกาอ่านว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้นชายกาจากเป็นสหายปุตตะแห่งบุตรมะมะของเราพวิสันติจากเป็นอิติดังนี้ เตธารกาอ่านว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้นสัพเพปิแม้ทั้งปวงสหายกาเป็นเพื่อนสหปับบงสุกีลกาผู้เล่นซึ่งฝุ่นพร้อมกันหุตตวาเป็นวยปัตตาเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งไวอนุปุเพนะตามลำดับอเหสุงได้เป็นแล้ว เตสังทารกานังแห่งเด็กทั้งหลายเหล่านั้นหนาะเกวตะเชากาิกะปุดโตอ่านว่าบุตรของชาวประมงผู้เจริญที่สุดอักฆะปุริโสเป็นบุรุษผู้เลิศยะสะโตจะโดยยศด้วย เชโตจะโดยเด็ดด้วยโอโหสิได้เป็นแล้วกะปิโลปิโขแม้อันว่าพิสุชื่อว่ากะปิละและปจิตตวาไม่แล้วนิระเยนในนรกพุทธันตรังสิ้นพุทธันดนเอกังหนึ่งมหามัดโฉเป็นปลาตัวใหญ่ วนณนวนโนมีสีเพียงดังสีแห่งทองทุกขันทะมุขโขมีปากมีกลิ่นเหม็นหุต,ตวาเป็นนิพพติบังเกิดแล้วอาจิระวะติยาในแม่น้ำชื่อว่าอาจิระวะดีตัดสมิงกาเลในการนั้นวิปากาวเสเสนะด้วยวิบากอันเหลือลง อัทะครั้งนั้นเอกติวสังในวันหนึ่งเตสหายกาอันว่าสหายทั้งหลายเหล่านั้นมันเตตวาขึ้นมานะครับปรึกษากันแล้วว่าไม่อย่างกันว่าเราทั้งหลายพันทิ่สามารถจักจับมัดเฉซึ่งปลาทั้งหลายอิติดังนี้ขหตตวาถือเอาแล้ววัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายชาลาทีนี้มีแหเป็นต้นขิปิงสุเวียงไปแล้วณนะที่ยังในแม่นำ้ำ อาทะครั้งนั้นโสมัโชโฉอันว่าปลานั้นปาวิสิได้เข้าไปแล้วอันโตชาลังสู่ภายในแห่งเหนสังสหายกานังของสหายทั้งหลายเหล่านั้นชนาะอันว่าชนทั้งหลายเกวตตาคามวาสิโน ผู้อยู่ในบ้านของชาวประมงโดยปกติสับเพท,ทั้งปวงทิ่สวาเห็นแล้วตังมัดฉังซึ่งปลานั้นตัดวดเป็นอุจจาสัตว์ทางห่วกะอากางสุนะครับอุจจากััตร์ทางตรงนี้เป็นสับเดียวกันอากางสุได้กระทําแล้ว อุจจาสัตวัทงซึ่งเสียงสูงว่าปุตตาอ่นว่าลูกทั้งหลายโนของเราทั้งหลายพันทันตาเมื่อจับมัดเฉซึ่งปลาทั้งหลายปะธมังครั้งแรกพันจริงสุจับได้แล้วสุวรรณมัดฉังซึ่งปลาสีทอง อิธานิในการนี้ราชาว่าพระราชาโนของเราทั้งหลายทัศติจากพระราชทานทานังซึ่งทรัพยเป่าหูตังอันเพียงพออิติดังนี้สายการว่าสายทั้งหลายเตปิขโขแม้เหล่านั้นแล ปักขีปิตวาใส่เข้าแล้วมัดฉังซึ่งปลานาวายะในเรืออุคีปิตวายกขึ้นแล้วนาวังสู่เรืออคะมาังสุได้ไปแล้วสันติกังสู่สำนักรัญโยของพระราชาวัจเนครั้นเมื่อพระดำรัสว่าเอตังวัตถุอันว่าวัตถุนั่นกิงอะไรยิติดังนี้รัญญาปิแมอันพระราชาตังมัดฉังทิศสวาวะ ทรงเห็นแล้วซึ่งปลานั้นเทียววุตเตตรัสแล้วอาหังสุกราบทูลแล้วว่าเทว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมมมติเทพมัดโฉอันว่าปลาอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาทิศวาเห็นแล้วมัดฉังซึ่งปลาตุว,นวนันะวันนางตัวมีสีเพียงดังสีแห่งทองจินเตตะวาขึ้นมานะครับ ทรงดำริแล้วว่าสัตฐานว่าพระศาสดาชานิสติจากทรงทราบเอตสะจวรนะการนังซึ่งเหตุแห่งปลานั่นเป็นทองอิติดังนี้เตสหายเกทรงยังสหายทั้งหลายเหล่านั้นคาหาเปตวาให้ถือเอาแล้วมัดฉังซึ่งปลาอาฆามาสิ ได้เสด็จไปแล้วสันติกังสู่สำนักพกระวโตวของพระผู้มีพระภาคเจ้ามุเขครั้นเมื่อปากมัดเชนะวิวตะมัตเตเอวะ เป็นปากสักว่าอันปลาเปิดแล้วนั่นเทียวสันเตมีอยู่ตรงนี้ต้องแปลว่าเป็นนะครับเพราะว่าตะปัจจัยเป็นสับสมาสไม่สามารถใช้เป็นกริยากุมภาคในประโยคแทรกได้สกละเชตะวนังอ่านว่าพระเชตวันทั้งสิ้นทุกคันทางเป็นสถานที่มีกลิ่นเหม็นอติวิยะเกินเปรียบอโหสิได้เป็นแล้วราชาว่าพระราชาปุชิ ทูลถามแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาว่าพันเตฆ่าแต่พระองค์ผู้จเจริญมัดโฉอันว่าปลาสุวรรณวันโนเป็นสัตว์มีสีเพียงนังสีแห่งทองชาโตเกิดแล้วกัดสมาเพราะเหตุอะไรจะอนึ่งทุกคันโทอันว่ากลิ่นเหม็นวายติย่อมฟุ้งออกมุขโตจากปากอัศมัชสะของปลานั้นกัดสมารพราะเหตุไรอิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่าอยู่หน้าต่อไปนะครับมหาราชาดูก่อนมหาปพ,พิษอะยังมัโฉอันว่าปลานี้ทิกขุเป็นทิกสุกะปิโลนามะชื่อว่ากะปิละปาวเจเนในปาพธ พระกวัตโตของพระผู้มีพระภาคเจ้ากัสปัสสะพระนามว่ากัสปะพระหุสุตโตเป็นผู้มีสุตะมากมหาปริวารโรเป็นผู้มีบริวารหมู่ใหญ่อโหสิได้เป็นแล้วโสกป,ปิโลอันว่ากปิละนั้นลาภตัญหายะอภิภูโตผู้อันความทยานอยากในลาบครอบงำแล้วอกโกสกะปริภาสโกผู้ทั้งด่าทั้งปริพาสท,ที่ขูนัง ไปหักวิพัตนะครับนวุปัจจัยนะครับตัวนี้พิกขูนางซึ่งภิกษุทั้งหลายอักคันหันตานางผู้ไม่ถือเอาอยู่ว่าจะนางซึ่งคําอัตโนของตนศาสนาอย่างพระาศาสนากัสปะพระวโตของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากัสสปะ โอสักกาเปสิให้เสื่อมลงแล้วโสกปิโลนว่ากัปิละนั้นนิพพติตาวามันเกิดแล้วอวีจิมหิในอเวจีเตนะกรมเมนะเพราะกรรมนั้นมัดโฉเป็นปลาชาโตเกิดแล้วอิธานิในการนี้วิปากาวสีนะด้วยวิบากอันเหลือลงปะนะก็ โสกป,ปิโลอันว่ากป,ปิละนั้นวาเจสีบอกแล้วพุทธวจนังซึ่งพระพุทธพจน์เกเทสีกล่าวแล้ววันนางซึ่งคุณอนบุคคลพึงพรรณนาพุทธะของพระพุทธเจ้าทีคารตังตลอดกาลนานอย่างใดโสกป,ปิโลนว่ากป,ปิละนั้นปฏิละพิได้เฉพาะแล้ว สุวรรณวันนางซึ่งสีเพียงดังสีแห่งทองอีมังนี้นิสันเทนะด้วยวิบาเป็นเครื่องไหลออกตัะกรรมมัสสะแห่งกรรมนั้นกะปิโลอ่านว่ากะปิละอกโกสกะปริภาสโกเป็นผู้ทั้งด่าทั้งบริภาทพิกผูนางซึ่งวิสูทั้งหลายอาโหสิได้เป็นแล้วอย่างใดอย่างนี้เป็นกิริยาปรามาตรนะครับ ทุกคันโทอ่านว่ากลิ่นเหม็นวายติย่อมฟุ้งออกมุขโตจากปากอัศมัจสะของปลานั้นเตนะกรมเมนะด้วยกรรมนั้น มหาราชาดูก่อนมหาภพิษอาหังอันว่าอัตมภาพน่งมัดฉังยังปลานั้นกระถาเปมีมิจะให้บอกอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาอาหากราบทูลว่าพันเตฆ่าเต่พระองค์ผู้เจริญตุมเหอันว่าพระองค์นางมัดฉัง,งยังปลานั้นกระถาเปถะ จงให้บอกเถิดอิติดังนี้อาถาครั้งนั้นสัสานว่าพระาศาสดาบุชิตรัสถามแล้วน่งกะปิลังซึ่งปลานั้นว่าตะวะมะสิตัดบทเป็นตะวังโบกะอาศินะครับตวงังอันว่าเจ้ากะปิโลเป็นผู้ชื่อว่ากะปิละอาศิย่อมเป็นหรืออิติดังนี้โสมัตโฉนว่าปลานั้นอาหาคราบทูลว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอามะพระเจ้าข้าอาหังนั้นว่าข้าพระองค์กัปติโลเป็นผู้ชื่อว่ากัปติละอหิย่อมเป็นอิติดังนี้สัถานว่าพระศาสดาปุชิตรัถามแล้วว่าตวังว่าเธออาคโตเป็นผู้มาแล้วกุโตฐานะโตแต่ที่ไหนอติย่อมเป็นอิติดังนี้กะโสมะโชนว่าปลานั้นอาหะทูลแล้วว่า พันเตฆ่าแต่พระองค์ผู้เจริญอาหังอันว่าข่าพระองค์อาฆาโตเป็นผู้มาแล้วอเวจิมหานิระยะโตแต่นรกใหญ่ชื่อว่าอเวจีอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาปุจจิตรัสถามนะว่าโสธโนอ่านว่าโสธนะเชษฐภาพาติโกผู้เป็นพี่ชายผู้เจริญที่สุดเตของเจ้าข้าโตไปแล้วขึ้นมานะครับกุญิงฐาเนในที่ไหนอิติดังนี้โสมัจโชนว่าปลานั้นอาหากราบทุลว่าพันเตฆ่าแต่พระองค์ผู้เจริญโสโสธโนอ่านว่าพระเถระที่ว่าโสธนะนั้นปริณิพุโตปริณิพานแล้วอิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาปุจิตรถามว่าปณะก็สาธนีอ่านว่านางสาธนีมาตาผู้เป็นมารดาเตของเธอนิพพัตตามเกิดแล้วกระหังฐานีในที่ไหนอิติดังนี้มัดจฉอันว่าปลาอาหากราบทุลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมาตาว่ามารดาเมของข้าพระองค์นิพพัตตามเกิดแล้วนิรเยนในนรกอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดา ปุจจิตรัสถามแล้วว่าตาปนานว่านางตาปนากนิฐะภคินีผู้เป็นน้องสาวผู้น้อยที่สุดเตของเจ้านิพัตตามันเกิดแล้วกระหังฐานีในที่ไหนอิติดังนี้โสมฉโฉนว่าปลานั้นอาหากราบทูลว,ว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสาตาปนานว่านางตาปนานั้นนิพัตตามันเกิดแล้วมหานิรเยในมหานรกอิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาปุจิตรัสถามนะว่าอิธานิในการนี้ตะวางกันว่าเจ้าคามิสสิจักไปกระหังฐานเนในที่ไหนอิติดังนี้ โมัดโฉนว่าปลานั้นวัตวาถุลว่าพันเตฆ่าแต่พระองค์ผู้เจริญอหังอันว่าข้าพระองค์คมิสามิจักไปอเวจิมหานิรยังเอวะสู่มหานรกชื่อว่าอาเวจีนั่นเทียวอิติดังนี้ววปติสาราพิภูโตผู้อ่านความเดือดร้อนครอบงามแล้วปะหาริตวาประหารแล้วนาวังซึ่งเรือสีเสนะด้วยสีสะกัตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละ ตาวะเทวะในขณะนั้นนั่นเทียวนิพพติบังเกิดแล้วนิระเยในนรกมหาชนูอ่านว่ามหาชนสังวิคโคเป็นผู้สลุดแล้วโลมะหัตชชาโตเป็นผู้มีอันชูชันแห่งขนเกิดแล้วอโหสิได้เป็นแล้วครับนี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคหนึ่งในเรื่อง กปีละมัชฉะนะครับซึ่งเรื่องก็ยังไม่จบแต่ในวันนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งฉะนั้นขอให้นักศึกษาทั้งหลายที่ฟังจบในวันนี้แล้วก็กลับไปค้นคว้าเพิ่มเติมเพื่อความเข้าใจย,ยิ่งขึ้นไปขอให้นักศึกษาทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญในธรรมทุกท่านเทิญ